ไม่ได้พูดมานานแล้วนะ Marvel Cinematic Universe เนี่ย เพราะเขาเงียบไปนานแล้ว ตั้งแต่จบเอ่อ Avengers Endgame แล้วไปจบ Spider-Man Far From Home แล้วก็ไม่ได้ดูอะไรอีกเลยฮะ เพราะว่ามันติดโควิด Black Widow ที่เราควรจะได้ดูก็ไม่ได้ดู Eternal ที่มันจะได้ฉายก็เลื่อนไปเลื่อนมานะครับ วันนี้มีอีกหนึ่งตะกอนที่สงสัยแฟน Marvel หลังๆจะว่างนะครับ หนังมีให้ดูน้อย ก็เลยเลยย้อนดูหนังเก่ากัน พอย้อนดูหนังเก่ากันมันก็เลยเกิดทฤษฎีครับ และเป็นทฤษฎีที่น่าสนใจ เพราะมันจะเชื่อมโยงไปกับอนาคตของจักรวาล Marvel ทฤษฎีนี้ผมจะให้ชื่อว่าเป็นทฤษฎีการเตรียมพร้อมกับภัยพิบัติที่จะมาเยือนของโทนี่ สตาร์ค ทฤษฎีมีอยู่ว่ายังไง ทฤษฎีมีอยู่ว่าคุณจำตอน Avengers Endgame ได้ไหมครับ Avengers Endgame เนี่ยมันมีภารกิจที่พวกของกัปตันอเมริกา Iron Man Ant-Man Incredible Hulk Nebula Hawkeye Black Widow Thor เอ่อ Rocket จะต้องย้อนเวลากลับไปด้วยเครื่องไอ้ Quantum Realm ของ Ant-Man เพื่อจะย้อนกลับไปเอาอัญมณีแต่ละเม็ด stone เนี่ยจากไทม์ไลน์ต่างๆ ไปยืมเขาเรียกไปเก็บ item มาจากไทม์ไลน์ต่างๆ เพื่อเอามาประกอบกัน แล้วใช้ถุงมือที่ไอ้โทนี่ สตาร์คประดิษฐ์มาทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม แล้วอัญมณีกลับไปคืนที่ไทม์ไลน์นั้นๆ เพื่อให้ทุกอย่างมันกลับมาเป็นปกติ โทนี่ สตาร์คพูดกับกัปตันอเมริกาครับสตีฟโรเจอร์ประโยคนึงน่าสนใจมาก ถ้าใครจำได้ ตอนที่พวก Thanos ของอีกไทม์ไลน์หนึ่งบุกมาโทนี่ สตาร์คบอกว่านายไปยุ่งกับกาลเวลาตอนเนี้ยผลมันกำลังย้อนคืนกลับมาหานายแล้วโทนี่ สตาร์คพูดกับสตีฟโรเจอร์แบบนี้ครับ แฟนๆเขาก็เลยตีความว่านี่เป็นการรู้ล่วงหน้าของโทนี่ สตาร์คอีกรอบหรือเปล่า การรู้ล่วงหน้าของโทนี่ สตาร์คคืออะไร ถ้าเราย้อนกลับไปอีกหนึ่ง step ครับ กลับไปตอน Avengers ภาคแรกเนี่ยโทนี่ สตาร์คหรือว่า ironman เป็นคนเดียวนะครับ ที่เห็นว่าไอ้กองทัพของไอ้ Thanos ที่มันส่งมาให้โลกิยืมเนี่ย มันเยอะและมันดูอันตรายขนาดไหน ณขณะที่ไอ้ Battle of New York ที่ทุกคนต่อสู้กันบนพื้น อยู่ตรงแมนฮัตตันต่อสู้กันบนแบบบนตรงบนตึกอะไรแบบนี้เนี่ย มีโทนี่ สตาร์คคนเดียวครับ ที่บินขึ้นไปพร้อมกับไอ้ระเบิดนิวหัวระเบิดใช่ไหมนิวเคลียร์แล้วทะลุชั้นบรรยากาศผ่านไอ้ hole gate ไอ้ไอ้รูที่ถูกเปิดอะรูที่ถูกเทสแรกเปิดอะทะลุเข้าไปอีกถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วเห็นกองทัพของ Thanos ครับ แกเป็นคนเดียวที่เห็นกองทัพของ Thanos แล้วรู้สึกว่าหายนะที่กำลังจะมาเยือนโลกนั้นอันตรายมากมายเหลือเกิน ในฐานะที่แกเป็นยอดอัจฉริยะซูเปอร์ฮีโร่ ironman แกก็เลยมีการเตรียมตัวเพื่อจะรับศึก Thanos ตั้งแต่วันนั้นครับ เขาบอกว่าแบบนี้เท่ากับว่าโทนี่ สตาร์คน่าจะรู้แล้วล่ะว่าการไปยุ่งกับไทม์ไลน์เพื่อไปเอา stone มาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน มันจะไม่ใช่แก้ไขปัญหาในปัจจุบันได้อย่างเดียว แต่มันจะนำมาซึ่งอันตรายอันใหม่ที่จะ มาถึงโลก แต่ท้ายที่สุดแล้ว Tony Stark ก็ดีดนิ้วแล้วเสียไปครับตะระเบิดแล้วตายไป แฟนๆกันบอกกันแบบนี้ครับว่ามีความเป็นไปได้ที่ทฤษฎีก็คือ ironman หรือ Tony Stark ก่อนจะเสียชีวิตไป มีการเตรียมการอะไรบางอย่าง เพื่อรอรับ The Great Villain ตัวร้ายอันตรายตัวใหม่ที่จะเกิดขึ้นจากความบิดเบี้ยวของไทม์ไลน์มิติเวลาที่พวกเขาไปยุ่ง พอทฤษฎีเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็เลยไปเข้ากับตัวละครตัวหนึ่งครับ ที่มีการคาดเดาว่าน่าจะเป็นตัวร้ายตัวใหม่ที่เป็นลีกเดียวกับ Thanos ลีกเดียวกับ Thanos หมายความว่ายังไงลีกเดียวกับ Thanos หมายความว่าจริงๆแล้วในหนัง Marvel แต่ละเรื่องก็จะมี villain ประจำแต่ละเรื่องถูกไหมครับ ironman ก็จะมีทั้งไอวิปแพลชมีไอโอบาไดในกัปตันอเมริกาก็จะมีเรดสกอลอยู่ภาคหนึ่งใน Avengers เดี๋ยวก็มีไออัลทรอนอ่ามีไออัลทรอนอยู่ นอกจากนั้นก็เยลโล่แจ็คเก็ตอะไรมากมายครับ เรียกว่าเป็นตัวร้ายประจำภาค แต่ตัวร้ายประจำ saga เนี่ยเขาเรียกว่า Infinity Saga ตัวร้ายประจำ saga ก็คือไอ้ Thanos ซึ่งตายไปแล้วถึงสองตัว ไทม์ไลน์หนึ่งกับอีกไทม์ไลน์หนึ่งตายทั้งสองตัวเลยครับเขาก็เลยมองกันว่าถ้าเรื่องไทม์ไลน์มีปัญหาแล้วคนที่คือไทม์ไลน์บิดเบี้ยวจากการที่ตัวละครย้อนเวลากันไปเอาหินมาแล้วทำให้มิติเวลามีความไม่ปกติเกิดขึ้นผลก็จะกลับมาตัวร้ายที่เกี่ยวข้องกับไทม์ไลน์แล้วมีความสามารถจะข้ามมิติเวลาขึ้นมาได้โด่งดังที่สุดในจักรวาลมาเวลจาก Marvel Comics ก็น่าจะเป็น ไอหัวม่วงหน้าตาอุบาทมากครับแล้วภาวนาว่าถ้ามาเวลใช้พี่เควินไฟกีครับไปให้ออกเขาออกแบบใหม่นะครับผมไม่เอานะครับแบบนี้ Kang the Conqueror ครับภาษาไทยแปลว่าแคงผู้พิชิต Kang the Conqueror เนี่ยเป็นอัจฉริยะจากศตวรรษที่สามสิบครับยึดครองโลกด้วยเทคโนโลยีการท่องเวลาฉะนั้นถ้าสิ่งที่โทนี่สตาร์คพูดเอาไว้หนึ่งประโยคแล้วมันเกี่ยวข้องกับการเดินทางข้ามเวลา มันก็มีความเป็นไปได้สูงครับว่า Kang the Conqueror จะกลายเป็น Thanos ตัวใหม่ของจักรวาลมาเวล จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยแฟนแฟนมาเวลหลายๆคนเขาปักหมุดเอาไว้ครับว่า ถ้า Kang the Conqueror จะปรากฏตัวแล้วจะเริ่มมีบทบาทได้เนี่ยก็น่าจะเป็น Ant-Man ภาคที่สามเพราะ Ant-Man เป็นตัวละครที่เกี่ยวข้องกับมิติเวลาเกี่ยวข้องกับมิติควอนตัมแล้วน่าจะสามารถโยงเรื่องราวไปเกี่ยวข้องกับ Kang the Conqueror ได้ เรื่องราวเหล่านี้ เกิดขึ้นจากประโยคประโยคเดียวของโทนี่ สตาร์คใน Avengers Endgame ครับผมบอกแล้วแฟน Marvel อะ ว่าง <laughs> แต่ก็เป็นการไปเรื่อยๆได้น่าสนใจนะครับน่าสนใจดีนะอ่ะลองดูครับแต่ก่อนจะไปถึง Ant-Man เนี่ยเราลองรอเอา Black Widow กันก่อนครับ Black Widow ไม่น่าจะมีอะไรไปข้างหน้ามากมายนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องในอดีตแต่เขาบอกกันว่า Black Widow น่าจะเป็นการกลับมาแก้แก้ plot hole บางอย่างที่มันเกี่ยวกับอดีตของตัวละครนาตาชาโรมานอฟนะเสร็จรอฉายอยู่แล้วครับแต่เมื่อไหร่จะได้ฉายเนี่ยอันนี้ไม่แจ้งแล้วกันฮะเดี๋ยวรอดูอีกทีได้ยินว่า เขาเริ่มคุยกันละว่าไม่ไหวแล้วไหม stream แล้วไหมเริ่มได้ยินแว่วๆฮะเออเริ่มได้ยินแว่วๆอ่านักข่าวต่างประเทศเขา เขาเริ่มมีการทวีตกันว่าข้างในดิสนีย์เริ่มแบบ เฮ้ยมาเวลปล่อยไหม กูว่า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 ไม่ไหวแล้วว่ะ ปล่อยแบบ stream ไปเลยไหมแล้วประเทศไหนฉายได้อะไทยแลนด์ฉายได้ก็ไทยแลนด์ก็ฉายไปอย่างเงี้ยเหมือนมูหลานไง มูหลานก็ อาจจะเจ็บแต่เจ็บไม่มากไงแต่พอเจ็บไม่มาก มันไปต่อได้นะไม่ใช่ว่าติดค้างกันอยู่แบบนี้มันไปชีวิตมันไปต่อไม่ได้นะฮะคนที่สบายใจก็คือดิสนีย์สบายดิสนีย์แอนิเมชันสบายใจดิสนีย์ live action สบายใจไปละ ไอ้คริสโตเฟอร์โนแลนตอนนี้เอา Tenet ออกจากกระบาลไปเลยครับอาจจะมีปัญหานิดหน่อยตรงที่ต้องมานั่งทะเลาะกับคนว่าหนังเฮียเสียงเบาอ่ะพูดฟังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยแกมาตอบนะ แกมาตอบนะครับคือมีนักวิจารณ์ต่างประเทศเอ่ออันนี้เป็นสิ่งที่เราคนไทยไม่ได้สัมผัสครับหนังของคริสโตเฟอร์โนแลน Tenet เนี่ยเราคนไทยได้ยินทุกถ้อยคำที่ตัวละครพูดในเรื่องชัดเจน เพราะว่าเราอ่านซับไตเติล ไม่ว่าเขาจะ พูดเบา เขาก็ขึ้นซับให้เราเราอ่านรู้เรื่อง ตอนหนังฉายฝรั่งมีปัญหามากนะครับฝรั่งบอกว่าฟังมึงพูดอะไรกันฟังไม่รู้เรื่องเลยมันเบาเกินไปกลายเป็นว่าการเบาเกินไปมันคือสิ่งที่คริสโตเฟอร์โนแลนตั้งใจ mix ให้เป็นแบบนั้นครับ เขาบอกว่ากับเรื่อง Tenet คุณไม่จำเป็นจะต้องเข้าใจทุกประโยคก็ได้บางประโยคคุณอาจจะไม่ต้องได้ยินก็ได้ผมก็เลยตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นครับก็ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็นั่งเถียงกับคนเรื่องนี้แหละครับว่ามันเบาไปไหมไม่เบากูตั้งใจให้เป็นแบบนั้นเถียงกันไปเถียงกันมาสิแต่มันเบาจริงๆครับวอชิงตันน่ะพูดงึมงำงึมงำอยู่นั่นน่ะครั้งเดียวที่แกยอมแก้ให้อ่ะคือเสียงพี่เบนฮะ เบน ไอ้ไอ้ทอมฮาร์ดี้อ่ะ มันเหมือนดูในโอ่งเกินไปให้มันฟังไม่รู้เรื่อง ก็เลยมีการแก้กันนะครับอ่ะนั่นคือเอ๊ะผมมาถึง Tenet ได้ไงวะ <laughs> อ๋อคริสโตเฟอร์โนแลนก็ฉายไปแล้วหนังจะได้ตังขาดทุนยังไงไม่รู้แหละแต่ว่าโนแลนก็เอาสมองไปคิดเรื่องอื่นต่อได้แล้วแต่มาเวลอ่ะเควินไฟกียังต้องนั่งคิดอยู่ครับว่ากูจะฉายเลยดีไหมหรือกูจะรอหรือกูจะไปฉายที่เมืองจีนก่อนหรือกูจะเอายังไงเราให้เป็นเกมมิกไม่ให้แฟนๆใส่หน้ากากดูกันไหมหรือยังมันมันไม่ มันไปต่อลำบากครับ ไอ้ที่ถ่ายก็ถ่ายไปแล้วมันจะยังไงต่อก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเอารอดูแล้วกันครับสำหรับอนาคตของ Marvel Studio ครับ Marvel ไปแล้วเรามาว่าที่ ดี ซี กันบ้างดีกว่า ภาพนี้มันไม่ใช่ ดี ซี แต่มันเกี่ยวข้องกับหนัง ดี ซี ครับ เพราะมันคือภาพของเซลเวสเตอร์ สตาโลนจากหนังเรื่อง Guardians of the Galaxy ภาคที่ สอง ครับ ข่าวนี้เป็นเรื่องราวของเจมส์กันครับ ที่โพสต์ภาพเซลเวสเตอร์ สตาโลนคู่กับตัวเอง แล้วก็โพสต์ตรงใน Instagram ส่วนตัว แล้วก็เขียนข้อความว่ารู้สึกยินดีเสมอเลยที่ได้ร่วมงานกับเพื่อนของผมซิลเวสเตอร์ สตาโลน งานของพวกเราในวันนี้คือ The Suicide Squad โดยไม่มีอิดออดเลย แม้ว่าสไลจะเป็นนักแสดงสุดสุดโด่งดัง แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังไม่รู้อยู่ดี ว่าเขาเป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยมขนาดไหน นี่คือการประกาศครับว่า เฮ้ย Suicide Squad อ่ะ ผมไปชวนสตาโลนมาเล่นเว้ย นี่เขาไม่ได้วิจารณ์กันแบบนี้นะฮะ แต่ผมรู้สึกว่าเจมส์กันทำไมทำงี้วะมันคือการปาดหน้านะฮะ ปาดหน้ามาเวลเลยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เจมส์กันเคยเปิดตัวซิลเวสเตอร์ สตาโลนเอาไว้ครั้งหนึ่ง ในฐานะตัวละครที่อยู่ใน Guardians of the Galaxy ภาค สอง เป็นอดีตหัวหน้ากองโจร Ravager เปิดตัวสตาโลนเอาไว้ในทีมมีมิเชลโยอีกคนหนึ่งนะครับ ผมจำได้เป็นทีมเก่าที่ไอยองดูเคยเป็นสมาชิก แล้วก็ผมตื่นเต้นเพราะมันแก๊งมันดูเท่ดี แต่สุดท้ายเขาก็ยังไม่ได้เล่าต่อ เพราะว่าเจมส์กันโดนไล่ออกไปแป๊บหนึ่งก็หนังก็เลยหลุกขุกขักไม่ได้ทำต่อครับ เจมส์กันไม่รู้แก้เผ็ดดิสนีย์หรืออะไรฮะ อยู่ๆไปชวนโทรศัพท์หาสตาโลนเฮ้ยไปลากมาเล่น The Suicide Squad เฉยเลย ปาดหน้าเค้กเอาไปกินอีกแล้วนะฮะเอารอดูเขาได้ยินว่าจะไม่ใช่บทใหญ่ฮะ แต่จะเป็นเหมือนรับเชิญขำๆเบาๆ สนุกสนานนะครับ รอดูครับบทบาทของซิลเวสเตอร์ สตาโลนใน Guardians of the Galaxy และใน The Suicide Squad จะออกมาเป็นแบบไหนครับ อย่าไปคิดว่าแกแค้น แค้นทำไมเขาลากเรียกกลับไปทำงานแล้ว ตอนนี้ไม่มีใครโชคดีเท่าเจมส์กันอีกแล้วครับ เหยียบเรือรบสองแคมนะครับ มันทุกคนเหยียบได้แต่เรือเล็กๆ ไอ้นี่โอ้โหไปทั้ง Marvel ทั้ง ดี ซี พร้อมๆกันได้เนี่ย ในฐานะผู้กำกับนะ ไม่ได้เยอะนะฮะ ไม่ได้เยอะนะฮะ